ดูแลวแล้ว้เปแล้ว okay. ่มีหมายจับครับมีหมาจับครับนีเป็นบุคคลตามมาจับไอพี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูตามมาจับ่อนวันไหนพี่อาพี่จับก่อนเป็นหมาจับครับตอนนี้โดนจับคนครับฮ่ารอเราชื่อนายพีรพงศ์สุขอันต์ถูกต้องไหมครับใช่อ่าไหนไสุขันต์ครับมีหมาจับที่จหนึ่งศูนย์เองห้าหกหะครับลงวันที่ยี่สิุมภาหมายของบกับสวนสพกรุงแบนจังหวัดสุ นะครับโดยร้อยจ่าเอกโยธินเชียอบุญมีนะครับผมร้อยจ่าเอกกรุงเทพกรุงนิุนะครับรองสวัสดิ์การสืบสวนสองกองบังคับการสืบสวนกองประชาการตำรวจครบาลนะครับพร้อมพวกนะครับได้เข้ามาจับลุ่มเราตามมาจากนี้นะครับเราคือนายพีรพงศ์สุวรรพันธ์ถูกต้องนะครับถูกต้องครับไม่ไหนไอไออันเนี้ยที่ผมคุยกับเขาเขาเพิ่งโทรมาผมวันนี้ไอเมื่อวานเมื่อวานเคือโอเคครับคือตอนนี้หมายมันมีสภาพบังคับเนื่องจากว่าเป็นหมายสารโอเคนะครับเนาะตอนนี้เดี๋ยวขออย่าเนื่องจากเป็นยาไม่การเดี๋ยวพี่ต้องขอใส่พนักงานน้องไว้นะครับเพราะหนึ ปลอดภัยของใส่กุญแจมือก่อนครับเพราะว่าหนึ่งเราเป็นบุคคลตามหมายจับนะครับเนาะอันนี้นี่ผมลงไปที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปทำบันทึกจากกลมก่อนนะครับไปวันนี้เลยฮะถ้าผมไปจับกลมก่อนครับเ้องโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราแจ้งญาติให้ทราบเลยว่าเจ้าที่เราตามหมายับงหนึ่งครับเดี๋ยวใสใใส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 ใอใสรสใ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 ลใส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 ับยแ ยังเข้าดูโดยบอบคอมพิวเตอร์ซึ่งคอมพิวเตอร์ที่ลีเงนหรือตอนนั้ไม่ถอให้ผมใจเย็นกับน้องเออหนึ่งหลังจากนี้เราค่อยไปให้การต่อพนักงานสอบสวนโอเคเดี๋ยวไปได้ไพี่โอเคครับผมคุยกับเขาจริงๆอ่ะโอเคไปเมื่อวานะตอนนี้เราโทรศัพท์แจ้งห้าาทราบหน่อยครับแจ้งญาติญาติอยู่นะเราจับที่หบ้านเลขกที่ห้าสิบเนะครับบ้านห้าสิบบ้านผมนี่แหละอ่าเลขที่เท่าไหร่ครับห้าพี่ไม่ต้องสงดังคนมันในนี่มันไม่ได้เป็นคนมันเป็นบุคคลี่เออพี่ทำทำร